สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องนิเวศวิทยาประชากรกลุ่มกันนะคะ โดยดิฉันนางสาวปิยฉัตรสุนา ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำว่าประชากรหรือ population กันก่อนเลยนะคะ ประชากรหมายถึงกลุ่มของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หรือบริเวณเดียวกันนั่นเองค่ะ ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง โดยจะต้องมีการทำกิจกรรมร่วมกัน หรือมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างกลุ่มของประชากรนั้นๆด้วยนะคะ เราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่าประชากรคืออะไร ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าประชากรมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่ง ความหนาแน่นของประชากร ข้อสอง การเกิด ข้อสาม การตาย ข้อสี่ การกระจายอายุสมาชิกประชากร ข้อห้า รูปแบบการเจริญเติบโต ข้อหก การกระจายสมาชิกประชากรค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาลงรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติของประชากรในข้อแรกกันเลยนะคะ ซึ่งก็คือความหนาแน่นของประชากรนั่นเองค่ะ ความหนาแน่นของประชากรก็จะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือความหนาแน่นของประชากรที่แท้จริง และข้อสองคือความหนาแน่นของประชากรเชิงเปรียบเทียบค่ะ ความหนาแน่นของประชากรที่แท้จริงก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองหัวข้อย่อยๆ ดังต่อไปนี้นะคะ หัวข้อย่อยที่หนึ่งก็คือการนับทั้งหมด การนับทั้งหมดก็คือการนับจำนวนประชากรทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆค่ะ หัวข้อย่อยที่สองนะคะ ก็คือการสุ่มตัวอย่าง การสุ่มตัวอย่างก็คือการที่เราเลือกสุ่มตัวอย่างในพื้นที่นั้นๆมา ซึ่งก็จะมีประชากรสิ่งมีชีวิตแค่บางตัวที่ถูกเลือกสุ่มมาเท่านั้นค่ะ ต่อไปจะเป็นความหนาแน่นของประชากรเชิงเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งความหนาแน่นของประชากรเชิงเปรียบเทียบนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยก็จะไม่สามารถบอกเป็นค่าตัวเลขที่แน่นอนหรือชัดเจนได้ แต่จะเพียงบอกได้ว่ามีมากหรือน้อยเท่านั้นค่ะ ซึ่งที่เรายกตัวอย่างมานะคะ ก็จะมีหนึ่งการใช้กับดัก สอง การนับมูลสัตว์ หรือหัวข้ออื่นๆ เช่น ความถี่เสียงร้องของสัตว์ ร่องรอยการกระทำของสัตว์ ไปสอบถามผู้รู้ ประมาณค่าจากส่วนปกคลุม หรืออัตราการกินนั่นเองค่ะ การเกิดก็คือการทำให้จำนวนของประชากรมีจำนวนเพิ่มขึ้น อย่างยกตัวอย่างเช่น การคลอด การฟักไข่ การงอกจากเมล็ด หรือการแบ่งเซลล์เป็นต้นค่ะ ซึ่งการเกิดก็จะแบ่งออกได้เป็นสองหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งก็คือการเกิดสูงสุดตามทฤษฎี การเกิดสูงสุดตามทฤษฎีก็จะเกิดตามทฤษฎีในสภาพที่เหมาะสมที่สุด คือมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเกิดของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆ ทำให้มีการเพิ่มของประชากรจำนวนมากค่ะ สองนะคะ ก็คือการเกิดตามสภาพจริง จะเป็นการเกิดตามสภาพของความเป็นจริง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสิ่งมีชีวิตของชนิดนั้นๆนะคะ ทำให้มีอัตราการเกิดที่แตกต่างกันไปในแต่ละชนิดของสิ่งมีชีวิตค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อของการตายนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าการตายก็ต้องทำให้จำนวนของประชากรมีจำนวนที่ลดลงนะคะ ซึ่งการตายก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองหัวข้อ ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งก็คือการตายที่ต่ำที่สุด การตายที่ต่ำที่สุดก็คือการตายที่เกิดจากการหมดอายุขัย เนื่องจากร่างกายมีความเสื่อมสภาพไปตามธรรมชาตินะคะ ข้อที่สองก็คือการตายตามสภาพจริง ซึ่งการตายตามสภาพจริงจะทำให้ประชากรมีจำนวนไม่คงที่ เนื่องจากว่าเป็นการตายตามการต่อสู้กับโรคระบาด อย่างเช่นณตอนนี้มีโรคระบาดที่เกิดขึ้นก็จะทำให้อัตราการตายเพิ่มสูงขึ้น เป็นต้นนั่นเองค่ะ กราฟการตายของสิ่งมีชีวิตก็จะถูกแบ่งออกได้เป็นสามแบบนะคะ ในกราฟรูปแบบที่หนึ่งที่เป็นเส้นสีแดงอยู่บนสุดนี้นะคะ ก็จะมีการรอดในช่วงวัยเด็กคงที่จนถึงกระทั่งตอนโตขึ้นนะคะ หลังจากนั้นอัตราการรอดชีวิตก็จะต่ำลงเมื่อมีวัยสูงขึ้นค่ะ กราฟดังกล่าวก็จะเป็นกราฟของเอ่อสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นมนุษย์ ช้าง ม้า สุนัขนั่นเองค่ะ กราฟรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือกราฟที่เป็นเส้นตรง จะเป็นกราฟที่มีรูปแบบการรอดชีวิตเท่ากันในทุกๆวัยค่ะ ยกตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตในช่วงนี้ก็คือไฮด้า นก เต่า เป็นต้นค่ะ รูปแบบที่สาม รูปแบบสุดท้ายนะคะ อยู่ทางล่างสุด ก็จะมีอัตราการรอดชีวิตต่ำในระยะแรกของช่วงชีวิตค่ะ หลังจากนั้นเมื่อมีอายุมากขึ้น อัตราการรอดชีวิตก็จะสูงขึ้น เช่น ปลา หอย และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ หัวข้อถัดไปก็จะเป็นการกระจายอายุของสมาชิกนะคะ ซึ่งจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสามรูปแบบดังภาพเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ จะเป็นพีระมิดฐานกว้างยอดแหลม หรือว่าพีระมิดแบบขยายตัวนะคะ จะแสดงถึงโครงสร้างของประชากรที่มีอัตราการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สังเกตได้จากตรงฐานของพีระมิดจะมีขนาดกว้าง ก็คือมีจำนวนประชากรเยอะนะคะ แต่ในท้ายๆของแต่ในตรงหัวแหลมๆของพีระมิดก็จะมีจำนวนของประชากรที่ลดลงนั่นเองค่ะ ซึ่งจะพบโครงสร้างของประชากรลักษณะนี้ได้ในประเทศกัวเตมาลา ซาอุดิอาระเบีย และประเทศในทวีปแอฟริกา เช่น เคนยา และไนจีเรีย เป็นต้นค่ะ พีระมิดรูปแบบถัดไปก็จะเป็นพีระมิดทรงกรวยปากแคบ หรือพีระมิดแบบคงที่นะคะ ก็จะแสดงถึงโครงสร้างของประชากรที่มีอัตราการเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ มีรูปแบบอัตราการเกิดและอัตราการตายของประชากรค่อนข้างต่ำค่ะ ซึ่งจะสามารถพบโครงสร้างอายุประชากรลักษณะนี้ได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา และไทย เป็นต้นค่ะพีระมิดรูปแบบสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นพีระมิดทรงระฆังคว่ำหรือพีระมิดแบบเสถียร ซึ่งจะแสดงถึงโครงสร้างของประชากรที่มีอัตราการเกิดและอัตราการตายไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ค่ะ จะสามารถพบโครงสร้างอายุประชากรลักษณะนี้ได้ในประเทศสเปน เดนมาร์ก อินโดนีเซีย และออสเตรเลียค่ะ มาถึงหัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือรูปแบบของการเจริญเติบโต ซึ่งรูปแบบของการเจริญเติบโต ซึ่งกราฟของการเจริญเติบโตก็จะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกนะคะ ก็คือแบบ exponential ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นกราฟของการเพิ่มจำนวนขึ้นของประชากรแบบทวีคูณนะคะ มักพบในสิ่งมีชีวิตที่มีการสืบพันธุ์เพียงครั้งเดียวในช่วงชีวิต เช่นแมลงต่างๆนั่นเองค่ะและกราฟแบบที่สองด้านขวามือก็คือแบบโลจิสติกนะคะ จะเป็นกราฟที่แสดงถึงการเพิ่มจำนวนของประชากรภายใต้ปัจจัยทางสภาพแวดล้อม หรือการมีตัวต้านทานในธรรมชาติ เช่นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัดไม่ว่าจะเป็นอาหาร พื้นที่อยู่อาศัย พื้นที่สำหรับการวางไข่หรือการเลี้ยงดูตัวอ่อน ตลอดจนข้อจำกัดทางสิ่งแวดล้อมอื่นๆ เช่นปริมาณน้ำความชื้นในอากาศ อุณหภูมิ และสภาพความเป็นกรดด่าง เป็นต้นค่ะ เอาละค่ะ เราก็ได้เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการกระจายของสมาชิกประชากรค่ะ ซึ่งจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสามหัวข้อด้วยกันนะคะ ในข้อแรกก็คือการกระจายแบบสุ่มหรือแบบอิสระ หัวข้อที่สองก็คือการกระจายแบบกลุ่ม และหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่สามก็คือการกระจายแบบสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ